วันนี้เรามาในแบรนด์ของมี Marketing แล้วก็นี่เห็นไหมมี Marketing แล้วก็มี Power เจอผู้ชายครั้งแรกห้ามมากินแหนมเนืองนะ เพราะเราจะอ้าปากกว้างมาก
ครับผมครับ
เขาอาจจะชอบก็ได้นะ
เฮ้ย โชว์โชว์ศักยภาพเหรอ
สวัสดีครับ คุณลูกค้าครับผม เตี่ยสวัสดีครับ
วักนี่โอ้
ถ้าเป็นช่องพี่จองกับพี่คาเรนต้องพูดว่าใจฟู ทาดา สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Serve Channel ค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับจูนเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ เช้าเช้าแบบนี้นะคะ เราออกทริปกันอีกแล้วจ้ะวันนี้เราจะไปกันที่อุบลราชธานีกันจ้า ทุกคนนะคะต้องเคยได้ยินคำว่า work life balance ใช่ไหมคะ คือเราก็อยากรู้ว่าการ work life balance เนี่ยมันจะทำได้จริงไหม เพราะว่าเราได้ทำงานไปด้วยพักผ่อนไปด้วยอะไรเงี้ย แต่ว่ามันทำยากอยู่นะ วันนี้เราก็เลยมาจะลองทำดูว่าการ work life balance ของแท้เนี่ยมันทำได้จริง ๆ หรือเปล่านะคะ ไปดูกันเลย เปิดแล้ว
อ๋อ เจอแล้วเหรอ
เปิดแล้ว
สวัสดีครับ
ถึงไหนแล้วตอนนี้
โคราช
ฮะ
โคราชกำลังจะออกจากโคราช
เหลืออีกกี่โลอ่ะ
สามร้อยกว่าโลครับ ไม่ได้ออกกล้องเลยวันนี้ขับรถ
แต่ก็ได้ออกทั้งทริปอะวันเนี้ย
ใครเป็น เอฟ ซี ผมฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ
เขาคิดถึง จี เอ็ม พี วาย หรือเปล่า
อ๋อ ไม่ได้เจอผมหลายคลิปเหรอ
เพิ่งเจอไปเถอะ
เอาเหรอ
เออ มั่วมาก ในแมปขึ้นประมาณอีกสี่ชั่วโมงกว่าจะถึงอุบลแล้วน่าจะถึงอุบลประมาณ ห้าโมงเย็น
A few moments later.
เดี๋ยวนี้อยู่ที่
เฮ้ย
ตอนนี้อยู่ที่ปราสาทหินพนมรุ้งนะครับ เราเดินมาขึ้นมาประมาณสามกิโล
ใช่
ปวดขามาก
มั่ว อย่างโกหก
อ๋อ
แล้วเข้าด้านหลังมา <laughs> เขามาให้มาจอดรถ ตรงปราสาทหินเลย
ใช่ครับ แต่ทางขึ้นสมบุกสมบันอยู่นะครับ
ใช่ก็เลยเลือกที่
ถ้าเกิดไม่เก่งจริงทำไม่ได้หรอก ไว้หนวดแล้วแก่วะไม่ไหวแล้ว ตอนแรกว่าจะไว้ข้างบนไง เออเนาะ
ทำงงทำงาน
เนี่ยหน้าเกลี้ยงเหมือนน้องชายหน่อยว่า
ไหนดู
น้องชาย
ทำงานมันต้องโกนหน่อยดิ
<laughs> โอเคตอนนี้เราอยู่กันที่ปราสาทหินพนมรุ้งนะคะทุกคนรู้ไหมคะคำว่าพนมรุ้งมาจากคำว่าอะไร
เออ พนม ไหว้ไง
ไม่
ไหว้แสง บูชา
ยังไม่ถูกค่ะ พนมรุ้งมาจากคำว่าอะไรคะ
ยาวพนม
ไม่ <laughs> ไม่ถูก <laughs> มันไม่ถูกเออครับ
เอาไปหมดทุกคนแล้วจะเหลืออะไรเนี่ย
คำว่าพนมรุ้งนะคะมันเป็นภาษาเขมรมาจากคำว่าภูเขาใหญ่ อ่ะภาษาเขมรให้ฟังหน่อย
ทักกระดอทำทำ เอารู้เหรอ กระนุย
อ่ะไปเดี๋ยวเราไป
กระนุยทุกคน กระนุย
กระนุยแปลว่าอะไรอ่ะ
ไปไปศึกษาเอาเอง
เอ้า
กระนุย
ดู ปราสาทหินพนมรุ้งกันว่ามันมีอะไรบ้างข้างในนี่ก็ไม่เคยมาเหมือนกันนี่ก็ครั้งแรก และนี่นะคะก็คือสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นทางผ่านของเรา
ใช่ครับ พนมรุ้ง ปราสาทหินพนมรุ้งนะครับ ถ้าอยากรู้ประวัติก็เข้าสู่ช่วงความรู้กับจูน
ไม่มี search เอา
เอ้า
ไม่มี
อ๋อ
รู้แค่ว่าเออเออคำว่าพนมรุ้งมาจากภาษาเขมร แปลว่าอะไรเมื่อกี้บอกไปแล้ว
ภูเขาก้อนใหญ่
ภูเขาใหญ่
ภูภูเขาใหญ่
เฉยๆ เออภูเขาเรียกเป็นก้อนเหรอ
ภูเขาก้อนใหญ่
ก็ปรากฏการณ์ดวงอาทิตย์ขึ้นส่องแสงลอดประตูทั้ง สิบห้า บานนะครับ มันเป็นมันเป็นการผสมผสานระหว่างธรรมชาติและก็สิ่งก่อสร้าง มันจะมันจะเกิดขึ้นในทุกปี ประมาณช่วงเมษาแล้วก็ช่วงกันยา ใช่ใช่ ที่ที่มันเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ความมหัศจรรย์
อืมเพราะมันจะสิ่งมหัศจรรย์ของโลกเนี่ยเหรอ
ชาวบ้านเขาก็จะขึ้นมาชมใช่
อันนี้คือประตูนี้ปะ
ไม่ถึงโลกหรอก ไม่รู้อันไหนสิบห้าบาน
ก็นี่ไง
อ๋อ นี่ไง
นี่ไงที่ให้ดูอยู่เนี่ย
รถต่ออีกประมาณ
ยังไม่รู้เหมือนกันว่าไปไหน เพราะว่าไม่มีแผน no plan
ใช่ อุบลราชธานีอีกประมาณสอง
สองวัน
ปี
สองหรอ
<laughs>
อุบลไปไกลจัง เดี๋ยวไปเดินทางกันต่อครับ นี่ก็เท่านี้ ถ้าใครอยากมาลองมาดูนะครับ บุรีรัมย์ปราสาทหินพนมรุ้ง ถึงแล้วครับอุบลราชธานี ส่วนใหญ่ที่เรามาพักอะ ที่เราเอางานต่างจังหวัดอะเราจะใช้บริการ Hop Inn
อืมไม่ว่าจะจังหวัดไหนก็ส่วนใหญ่จะเป็น
กันตลอด ใช่ ใช่เพราะว่า
Hop Inn
Hop Inn มันจะมีทั่วประเทศ
ส่วนใหญ่เราก็ไม่ได้แบบว่าเน้นที่พักเท่าไหร่เพราะเรามาถ่ายงานเราทำงาน
ใช่ เน้นนอนได้แต่ว่าก็ถือว่า คือถ้าให้ดีไหมดีครับ ก็ดีอ่ะก็สมราคาแค่นั้นแหละ
เฮ้ยเดี๋ยวเขาไปรีวิวห้องก่อน
จะเออแล้วให้จุดไปรีวิวห้อง
วันนี้นะคะเราก็ถึงที่ฉันแล้วนี่ห้าศูนย์สี่นี่ นี่นะจ๊ะห้องเปิดมาก็จะเจอเตียงสองเตียง มีผู้ชายเหงา
อ้าวอ๋อถ่ายอยู่เหรอ
ไม่มีมุมทำงานอย่างนี้
Work always.
เออ อุ้ย ได้อยู่นี่เขาแบ่งโซนเปียกกับโซนแห้ง ไปดูห้องผู้ชายดีกว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ห้องผู้ชายหนุ่มนะจ๊ะ โอเค เจอกันกี่โมงหนึ่งทุ่มครึ่ง
สองทุ่ม
สองทุ่มหมอพี่โจสองทุ่มหมอ
สองทุ่มกัน
ใช่ครับ
สองทุ่ม
โอเคสองทุ่มครึ่งอ่ะสองทุ่มสองทุ่ม
ครับ
โอเค เจอกันสองทุ่มนะ
ไม่ใช่มาเซ
ไปบ๊ายบาย
บาย
โอ้โหเป็นไงเลยครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มจะครึ่งแล้วนะครับ
เหมือนนอนอิ่มอ่ะ
เรา ยังไม่นอนเลยเฮ้ยเสียงเปลี่ยนนะ
เออเป็นหวัดปะเนี่ย
อะไรวะเพิ่งหายหวัด ถึงร้านข้าวต้มแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปกินข้าวกันนะครับทุกคน
เบียร์ช้างเลยค่ะ เขาเห็นหน้าเจมเขาบอกว่าเบียร์ช้างเลยค่ะ เจเขาเห็นหน้ามึงอ่ะเขาบอกว่าเบียร์ช้างเลยค่ะ
ไม่ใช่
เขาพูดบอกว่าเบียร์ช้างเลย
เอาเหรอ
เบียร์ช้างเลยค่ะ มากินนมที่ ร้านว่าเล็กนมสดเขามีเล็กนมสด
ครับ เอ่อผม
ทำไมที่นี่กินเล็กนมสดทำไมกรุงเทพมีเล็กต้มยำ เล็กโฟ
อ๋อ นั้นมันเป็นของคาวครับ อันนี้เป็นร้านของหวานเล็กนมสด
ก็คือเอาเส้นเล็กลงไปในนมสดเหรอ
ใช่ครับเล็กนมสดแต่ไม่ใส่พริก
แล้วถ้า แล้วถ้าไม่มีนะ
ถ้าไม่มีก็แสดงว่าเราเดากันมั่ว เราเดากันผิด
อุ้ยมีเครื่องบินบินผ่านด้วยอ่ะ อุ้ย อุ้ย ใกล้เวอร์ถ้าไม่ใช่ดอนเมืองหรือว่าสนามบินสุวรรณภูมิก็ไม่เห็นนะเนี่ย นั่งกินนมไปแล้วก็ดูเครื่องบินบินผ่านไปต้นอีกแล้วมาขายอะไรคะ
ของของครบไหมครับ ของครบเนาะ
เป็นเอ่อจะไม่จะไม่กลับไปที่บริษัทละจะอยู่ที่นี่แหละ
เออทำงานที่เนี่ยเหรอ งานใหม่ พี่อีฟรับพนักงานข้างหลังหน่อย อร่อย นุ่มเหมือนเมฆอะ มาเร็ว
กินอะไรก็เลอะคนนั้นน่ะ
เออ เออ เนี่ยไม่เห็นเรียบร้อยเหมือนคนนี้เลย
ชอบเลอะ โอ้โฮ เลอะจริง เลอะจริง
ก็เดี๋ยวพอหลังจากกินอันนี้เสร็จแล้วก็จะกลับไปพักผ่อนแหละ เตรียมตัวลุยงานต่อพรุ่งนี้ แต่จะได้จะได้ เช้าวันที่สองนะจ๊ะ โอ้โห เหมือนมีคนยังไม่ตื่น
สวัสดีครับทุกคน
นี่ทุกคนเห็นอะไรแปลกๆเปล่า
อยู่ร้านข้าวแล้วไปกินข้าวกัน
เดี๋ยวก็ เราแต่งตัวเห็นไหม
เสื้อครับเสื้อทีม
วันนี้เรามาในแบรนด์ของมีมาร์เก็ตติ้งแล้วก็เห็นไหมมีมาร์เก็ตติ้งแล้วก็มี power บังนี่เสิร์ฟก็เป็นลูกเป็นช่องออกมาหนึ่งช่อง ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ร้าน
มอร์นิ่งอุบลครับร้านอาหารเช้าที่อุบลครับ
อืม แล้วขอไปกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะไปทำงานอะไรกันดีกว่าเนาะ
ผมงอกเยอะว่ะดูดิ
อ่ะโอเค ลูกค้าสีย้อมผมเข้าได้นะคะ
ไม่ได้ดังหรอกครับแต่ว่ารีวิวดีมาก
โอเค ปาไปกินข้าวเถอะ
กินอิ่มไหมครับ
กินแล้ว
อิ่มไหมครับ
จริงครับ
โอเคครับทุกคน อิ่มไหมครับ
เฮ้ยผมช้าได้ไหม
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงกันที่ คลินิก ดี เอ ซี แล้วนะคะเห็นไหมครับ คลินิกใหญ่มากนี่นะคะ ตอนนี้ทีมเราก็ถึงแล้วนะคะกำลังจะเช็คอุปกรณ์กันอยู่นะคะนี่เป็นช่างใหญ่นะคะ
ผมไม่ใหญ่นะครับ
อะไรนะ
ผมไม่ใหญ่นะครับ
เขามีแต่ผมไม่เล็กนะครับ
อ๋อ
ตอนนี้ทีมถ่ายกำลังทำอะไรอยู่คะ
อ๋อรอรอเข้าห้องน้ำครับ
ฮะ
ปวดขี้
ตอนนี้พี่
อ๋อ ตอนนี้กำลัง set
balance
set กล้อง set ร้านอยู่
เออ
ใช่
ให้มันเป็นงานเป็นการดิ
ใช่ครับ ตอนนี้กำลังเตรียมของจัดอุปกรณ์ต่างๆครับ แล้วก็รอ influ ครับ
influ นี่ผมผมฟู
หลักๆ influ ก็คือใน full ก็คือเต็ม ข้างในเต็ม
คนสงสัยว่า เอ้ย พวกเราเนี่ยทำงานเกี่ยวกับอะไรนะคะ มี Marketing และมี Power นะจ๊ะ ทำงานกับคลินิกเสริมความงามอะไรอย่างนี้ เป็นการตลาดเป็นเอเจนซี่ให้นะ แต่เราก็ไม่ทำแค่คลินิกเสริมความงามนะจ๊ะ เราทำทั้ง
โรงพยาบาลสหคลินิกและผลิตภัณฑ์ product ที่เกี่ยวกับ skin ทั้งหมดนะจ๊ะ
เราก็ไม่ได้รับงานแค่ในกรุงเทพ ต่างจังหวัด
เหนือใต้ออกตกคือเราสามารถทำงานได้ทั้งหมดเลยนะจ๊ะ
ก็ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อมาได้นะจ๊ะ ที่มี Marketing และมี Power นะจ๊ะ เสิร์ฟครั้งนี้นะคะ ก็จะมาถ่ายการทำงานนะคะ นอกสถานที่ในแบบที่เราสามารถ control ตัวเองได้ว่าทำงานไปด้วยเที่ยวไปด้วยเป็นยังไงเนาะ ตอนนี้นะคะเราก็ถ่ายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะบอกว่าแอบเหนื่อยนิดนึง แต่ว่าโอเคอยู่ หนูว่าหนูไหว ต่อไปก็จะเป็น part ที่เราจะไป เที่ยวกันแล้วจ้า หลังจากนี้ก็คือเที่ยวจ้ะ อ้อ ลืมบอกว่า เราเปลี่ยนที่พักนะจ๊ะ ไม่ได้พักที่เดิม เห็นบอกว่าจะมีตอนตีตอนตีห้าเราจะเห็น แสงพระอาทิตย์ตอนพระอาทิตย์ขึ้น โอ้ เวอร์สุดเห็นปะ อันดับแรกเดี๋ยวเราขอไปกินข้าวกันก่อนนะจ๊ะ เพราะว่าตอนนี้คือหิวมาก เดี๋ยวดูร้านก่อนอาจจะรีวิวหรือไม่รีวิวเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแอบแพ้ไง ไปไปดูดีกว่า มาจ้าหลังจากที่เราถ่ายเสร็จแล้วนะคะ เราก็อยู่ที่ร้านอินโดจีนนะจ๊ะ เป็นร้านที่มีอาหารเวียดนามนะจ๊ะ แต่ว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีอะไรบ้าง เข้าไปดูข้างในดีกว่า ภายในร้านก็จะตกแต่งด้วยแบบมีโทนอิฐอะไรอย่างงี้ อุ้ยน่าเข้าสุด ดูดิ มันดูมีความแบบมีความเป็นจีน มีความเป็นอินโด เหมือนชื่อร้าน โอ้ยเป็นไงบ้างคะ
โซดาน่าจะหมด
เจมมาปะ
น้ำชามันปัญญาอ่อน
สวัสดีครับ คุณลูกค้าครับผม ข้างในจะเป็นโซนอีกโซนหนึ่งแล้วก็มีห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวเชิญข้างในก่อนเลยครับ
ครับ ช่วยพาทัวร์ได้ไหมคะ
โซนนี้จะเป็นโซนแบบว่าแนวคลาสสิกหน่อยนะครับ
อ๋อ
แล้วก็เดี๋ยวมีเตียงไว้นั่งรอเข้าห้องน้ำนะครับ คุณลูกค้า
อันนี้เป็นลูกเจ้าของร้านเนาะ
ก็ตรงนี้ตั้งแต่อาเตี่ยมาอยู่แถวนี้ก็สิบกว่าปีแล้ว
นี่นี่อาเตี่ยปะ
เตี่ยสวัสดีครับ
วักลีโล
อันนี้เตี่ย
เตี่ยเตี่ยเดี๋ยวพาลูกค้าเข้าห้องน้ำก่อน อันนี้เป็นอีกโซนหนึ่งดู เชิญเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ
ทำไมเตี่ยหน้าคุ้นๆ
อันนี้อันนี้น้อง อันนี้อาหมวย ลืมอันนี้นี่
เข้าห้องน้ำผิดเหรอเอาหมวยห้องน้ำฝั่งนี้
ลืมมาทำอะไรเนี่ย หรือต้อนรับห้องน้ำนู้น
นี่เราชิมแหนมเนืองก่อนนะจ๊ะ ต้องใส่ผักใช่ไหม
พร้อมกันดิ
ใส่พริกด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ปึ๊บเข้าไปจ้ะปึ๊บหยดเข้าไป ไปเลยแหนมเนือง เป็นอาหารที่ ห้ามมากินตอนเดท ถ้าเจอผู้ชายครั้งแรกห้ามมากินแหนมเนืองนะ เพราะเราจะอ้าปากกว้างมาก
ครับผมครับ
เขาอาจจะชอบก็ได้นะ
อุ้ย โชว์โชว์ศักยภาพเหรอ
ขนมจีนเวียดนาม
ขนมจีนสดชื่นมาก
เอาคนที่ก่อน ให้จูนก่อนนะจูนนะ
เอาเอาเลยเลยเลยอ่ะนี่อะไรอ่ะยำหัวปีข้าวเกรียบ
นี่
ขนมถ้วย หน้าหมู
อาหารวัดศักยภาพ
ปอเปี๊ยะเวียดนาม เริ่มจ้ะ ยำหมูยอ
อร่อย
อร่อยมาก ขอกินก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวจะไป ไหนต่อ ให้บอกอีกที ยาฮู ตอนนี้นะคะเราก็มาโผล่กันที่ โขงเจียมใช่ไหมที่นี้อรชุนรีสอร์ทริมโขงอุ้ย อยู่ก็มาริมโขงเฉยเลย ฝั่งโน้นก็คือ ประเทศลาวแล้วนะจ๊ะคือแม่น้ำโขงตรงนี้นะจ๊ะมาจ้าเดี๋ยวเราไปดูห้องกันดีกว่า นี่นะจ๊ะ อุ้ยตายแล้วใหญ่มาก โอ้มันสวยเกิน อ่ะ เอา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 เป็นอะไรดีตื่นเต้น เอาเป็นห้องน้ำละกัน อ่าห้องน้ำสวยมากเห็นไหมเขาจะแบ่งโซนแยกโซนเปียกไว้นี่แต่ว่าครั้งนี้จะบอกว่าเรานอนกันทั้งหมด ห้าท่านนะจ๊ะก็จะมีทั้ง พวกเราที่มาทั้งหมดเลย นี่จ้า ดูระเบียงกันดีกว่าที่เราบอกว่า มันเป็นวิวแม่น้ำโขงนะจ๊ะแบบว่าตื่นมาพรุ่งนี้เช้าตีห้าก็จะเห็นพระอาทิตย์ส่องแสง พระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้านี่ตอนนี้วิวนะเดี๋ยวให้ดูวิวมืดแล้วแต่อากาศดีมากเย็นมากรู้สึกว่ามีหมอกลงนิดๆ
พรุ่งนี้เราไปไหนกันนะครับพี่หน้อง
พรุ่งนี้จะไปวัดภูยอดรวย
ภูยอดรวย
หัวยาลู
พรุ่งนี้ตอนเช้าจะไปวัดภูยอดรวยนะครับ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวตื่นเช้าเช้าเลย
พรุ่งนี้ของเจมขึ้นกี่โมงนะครับ
หกสี่หกโมงยี่สิบสี่
หกโมงยี่สิบสี่นาทีเดี๋ยวมาดูพระอาทิตย์ขึ้นกันแล้วตื่นรอ
เจอกันเก้าโมง
มันก็เลยขึ้นโขงเจียม
เก้าโมงนี่ ไม่ดูนะแล้วแต่คนนะ ก็เดี๋ยว
ชอบทำอะไรที่มันลำบากลำบากอ่ะ
กินลูกชิ้นก่อนแล้วก็ชิวๆกันไปก่อนคืนนี้แล้วก็เดี๋ยวพักผ่อนกันยาวๆพรุ่งนี้สองโลสี่สิบกันค่อยอะไร พูดคนดู
อ๋อโทษโทษโทษ
โอเคครับ
เนี่ยมันจะพูดเยอะเพราะพวกมึง
เจอกันครับผม
อันยอง เช้าวันที่สามนะจ๊ะกับวิวนี้จ้ะ วิวไทยลาวนะจ๊ะนี่คือฝั่งตรงข้ามคือลาวแล้วที่เราบอกเมื่อคืน นี่เรามานั่งดูพระอาทิตย์ขึ้น แต่ยังไม่ถึงเวลา พี่เจมส์
นี่ผมนอนดูพระอาทิตย์ขึ้น สวยมากสวยมาก
พี่เจมส์ตื่นยังคะ
ตื่นแล้วนอนดูพระอาทิตย์ขึ้น
ดูวิวพี่เจมส์ ถ้าพระอาทิตย์ขึ้นก็เห็นพอดี
อืม
เราก็ได้เห็นแล้วจ้าน้องอาจจะมาช้าหน่อยแต่ว่าน้องมานะ ได้เวลาออกเดินทางค่ะตอนนี้เราก็จะไปกันที่ ความทรงจำคาเฟ่นะคะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ แปดโมงได้ เนาะเดี๋ยวเราไปกินกาแฟกันที่นู่น ตอนนี้นะคะเราก็ถึงแล้วจ้าไปหาพี่ยองกับพี่ คันแล่นดีกว่า
มันคระไมเมียงประ
สวยมาก ดูข้างหน้าดิ นี่เราออกมาข้างนอกกันแล้วนะจ๊ะอุ้ย โอ้ ถ้าเป็นช่อง พี่จองกับพี่คาเรนต้องพูดว่าใจฟู อ่ะเดี๋ยวเราจะเดินไปตรงโน้นเห็นไหม ที่มีสะพาน แดดร้อนแต่ว่าลมเย็น ลง ไหวไหม ตอนขึ้นจะไหวไหม โอ้มันชันอยู่นะ โอเคโอเค ว้าว ระวังนะ พี่จูนระวังนะ ว้าวถึงแล้วนะจ๊ะกว่าจะลงมาได้ดูดิ ดูทางลงโอ้ แต่ลงมาแล้วคุ้มนะ ดูดิ อย่างคุ้ม สวยมากสวยจริงๆ เจมส์เขาเก่งมากเลยนะเขาขับรถขึ้นมาได้ ถ้าทุกคนเห็นทาง
มาทางลัด
ฮะ
ที่จริงตามแมปมันไกลกว่านี้
อ๋อ เรามาทางลัด
อันนี้มาตามป้าย
มันก็เลยแบบว่า
ใกล้แต่ลำบาก
เหมือน
อย่ามานะ
เหมือนขนมปี๊บ <laughs> โอ้โหเดี๋ยวเราเข้าไปดูในวัดนะจ๊ะว่ามีอะไรบ้าง ที่สำคัญสำคัญก็คือเราจะมาไหว้พญานาคกันโอ้ไปกระบอกคั่วคืออะไร
ก็คือบก
มัน
แปลเป็นไทยไม่รู้
เหมือนเม็ดทานตะวัน
เอออะไรประมาณนั้น
อ๋อโอเค
ขอเสียงดวง
อืม
อันนี้ขอเสียงดวงนะครับ
ก็เราเสี่ยงอธิษฐานไงถ้าโยนเข้าก็แปลว่าอาจจะเป็นความจริง
อ๋อ ก็
เออ
ข้อแรกแล้วนะครับ เหลืออีก เก้าสิบแปด ข้อ
กูขออะไรเยอะขนาดนั้นนะ
เอ
ต้องได้ ค่ะ ตอนนี้ก็ไหว้พญานาคเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้เราอยู่กันที่ร้านหมวดวิชัย แต่ว่าไม่มีส้มตำเราก็เลย จะนั่งมอไซค์ไปซื้อส้มตำกัน ยืมมอไซค์ลุง ส้มตำมาแล้วจ้า นี่คือลาบเป็ด ก็สำหรับคลิปนี้นะจ๊ะขอจบลงเพียงเท่านี้นะจ๊ะหลังจากนี้เราก็จะกินข้าวแล้วก็จะกลับกรุงเทพกันแล้วจ้าดูเป็นคลิปอุบลที่แบบยาวนานมากสามวันติดคือแบบสามวันคือได้หลาย ๆ อย่างมาก นอกจากเราได้ทำงานแล้วยังได้เจออะไรแปลก ๆ ใหม่ ๆ ได้เจอที่เที่ยวใหม่ ๆคำศัพท์ใหม่ ๆ อะไรเงี้ย ไปวัดที่ที่เราไม่เคยไปที่ที่เราไม่เคยไปการ work life balance เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ทุกคนทำได้ แต่อาจจะแบบว่าไม่ได้ไม่ได้บ่อยตลอดอะไรเงี้ยเรามองว่าถ้าเราทำงานแล้วเราสนุกไปกับงานใช่ไหมเราสามารถ work life balance ตัวเองได้อยู่แล้วเนาะและเพื่อนๆคนไหนนะจ๊ะมีที่ที่อยากจะแนะนำให้เราไปเที่ยวไปรีวิวไปกินไปช็อปนะจ๊ะสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะก็วันนี้จูนแล้วก็เสิร์ฟขอ bye bye นะจ๊ะ